เดี๋ยวเพื่อนๆลองสัมผัสความรู้สึกของการออกตัวของ รถไฟฟ้าสีเหลืองครับ อันนี้คือช่วงที่ออกตัวนะครับจะเห็นว่า แรงเฉื่อยที่เกิดขึ้นนะครับ ดึง
สถานีต่อไป ศรีด่าน
ตัวเราถอยมาด้านหลัง
Next station ศรีด่าน ผู้โดยสารโปรดทราบ
ฟังเสียง
ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง
ไฟฟ้า
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็
Attention please.
ในขณะเดียวกัน ก็ดูวิว
Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted
ไป ด้วยนะครับ ช่วงนี้กำลังจะเข้าโค้ง
in the MRT Yellow Line system.
จาก ถนนเทพารักษ์เข้า
Thank you.
ถนนศรีนครินทร์นะครับ ที่เราเห็นนั้นก็จะมีสะพานข้ามแยกศรีเทพาอยู่ด้านล่างนะครับ แล้ว รางรถไฟ ก็จะอยู่สูงกว่านะครับ เป็นระบบ โมโนนะครับเป็นโมโนเรลก็คือเป็นรางเดี่ยวนะ ที่เห็นคลองยาวๆนี่คือคลองสำโรงนะครับถึงสถานีศรีด่านแล้วพอข้าม คลองสำโรงมาก็จะเป็นสถานีศรีด่าน
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสาและโปรดจับห่วงราวเสาขณะเดินทาง
ก็จะเห็นทางขึ้นนะครับทางขึ้นสถานีนะครับศรีด่าน
ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door area.
ศรีด่านก็
Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing.
คือ ศรีนครินทร์ ผ่านซอยวัดด่าน ก็มาตั้งชื่อว่าศรีด่านในสถานีนี้
Thank you. Station ศรีแบริ่ง ผู้โดยสารโปรดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์
อันนี้ด
ผู้สูงอายุ
ู
คนพิการ
ถนน
พระภิกษุ
ศรีนครินทร์ที่มีการจราจรคับคั่ง
และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง
เป็นเรื่องปกติของถนนเส้นนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ Attention!
วันนี้ ได้
Please offer your seat to children,
MRT สีเหลือง มาเป็นฮีโร่
pregnant women,
ช่วย
or women wearing pregnancy cap,
พี่น้องที่อยู่
monks, the elderly,
ย่านเทพารักษ์กับถนนศรีนครินทร์
disabled, or other passengers in need.
ให้เดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้น
Thank you.